ความรักเกิดขึ้นได้ทุกเวลา อยู่ที่ว่าคุณจะมองเห็นมันหรือเปล่า
เมื่อเห็นดวงดาวบนท้องฟ้า คุณจะนึกถึงผม
คุณชื่ออะไรอ่ะ
Kamome
อธิษฐานก่อนสิ ฮะแล้วค่อยจูบ
คุณรู้จักเธอด้วยเหรอ
เดินเท้าเปล่าไม่หนาวแล้วคุณ เอ๊ะผมเคยพบคุณที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย งั้นไปกินข้าวกันเผื่อจะจำได้นะ นี่ไปนะผมเลี้ยงเองนะ
ถ้าคุณรู้ว่าผมเป็นใคร คุณคงเกลียดผม
ถ้าคุณรู้จักตัวจริงของฉัน คุณก็คงเกลียดฉันเหมือนกัน
ผมไม่เชื่อในความรัก ถ้าอยากได้ผมก็จะขายให้ มันเป็นรักครั้งแรก
ทำไมคุณขายความรักของเรา
คุณเคยดูหนังเรื่องเจ็ดเซียนซามูไรไหม คนญี่ปุ่นอะไรไม่รู้จักเจ็ดเซียนซามูไร ชอบไหม
ขอบใจนะ
นี่คือเป้าหมายที่ต้องกำจัด
แม้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป แต่ความรักของเราไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ฉันไม่ควรรักคุณเลย
ความรักถึงมันจะโหดร้าย แต่มันก็สวยงาม
จำได้ไหมว่าเคยบอกฉันว่ายังไง
ฉันรักเธอที่สุดเลย ถ้ายิ่งรักก็ยิ่งเจ็บ
โกหก คุณมันโกหก
ความรักไม่ใช่ของคุณคนเดียว
เธอกลัวไหม
ผมรักคุณ
ฉันก็รักคุณ
คุณคือเพื่อนที่ดีที่สุด